ก้อย รัชวินเล่านาทีบีบหัวใจน้องทะเลชักเกร็งเหมือนคนหมดสติ ก่อนหน้านี้นักร้องหนุ่มตูนอาทิวราคงมาลัยหรือตูนบอดี้สแลมโพสต์เล่าเหตุการณ์ตอนที่ตนเองไปเล่นคอนเสิร์ตที่สต็อกโฮล์มประเทศสวีเดนและทราบข่าวว่าน้องทะเลลูกชายชักเกร็งและหมดสติซึ่งพอหลังเสร็จคอนเสิร์ตเจ้าตัวก็รีบบินกลับมาหาลูกชายทันทีล่าสุดนักแสดงสาวก้อย รัชวินวงศ์วิริยะภรรยาก็ได้โพสต์ภาพตอนที่น้องทะเลรักษาตัวที่โรงพยาบาลพร้อมทั้งเขียนข้อความเล่าถึงเรื่องนี้อย่างละเอียดว่าตอนแรกคิดว่าจะไม่บอกใครเพราะกลัวทุกคนจะตกใจ แต่หลังจากที่ทุกคนได้อ่านข้อความของพี่ตูนแล้วก็มีหลายคนส่งข้อความมาหาก้อยก้อยจึงเขียนโพสต์นี้เพื่อเก็บบันทึกเหตุการณ์สำคัญที่บีบหัวใจแม่ที่สุดและไม่เคยคาดคิดว่าจะเจอรวมถึงคิดว่าอาจจะเป็นประโยชน์กับคุณพ่อแม่คุณแม่หลายๆคนที่มีลูกน้อยเหมือนกันบ่ายไปรับทะเลที่โรงเรียนคุณครูบอกว่าน้องตัวรุมๆนิดหน่อยแต่ยังร่าเริงตามปกติช่วงเย็นก้อยพาน้องทะเลกับเวลามาเดินเล่นให้อาหารปลาที่สวน เอเดนวันเลน้องยังหัวเราะสนุกสนานแล้วก้อยต้องเข้าไปในงานอีเวนต์ของเอเดนเลยให้พี่เลี้ยงพาน้องไปอาบน้ำทานข้าวระหว่างที่รอก้อยที่บ้านพี่ก้อย เจ้าของสวนเอเดนที่อยู่ไม่ไกลจากที่จัดงานพอเสร็จงานก็เข้าไปรับน้องที่บ้านเข้าไปไม่ถึงสองนาทีพี่เลี้ยงอุ้มน้องทะเลวิ่งเข้ามาหาก้อยด้วยสีหน้าตื่นตกใจเบอร์สิบ พี่ก้อยคะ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 ทะเลเป็นอะไรไม่รู้ภาพที่ก้อยเห็นก็คือน้องมีอาการชักเกร็งตาเหลือกบนเหมือนคนหมดสติไม่มีเวลาให้ตกใจแม่รีบตั้งสติและงัดวิชาปฐมพยาบาลที่เคยเรียนมาก้อยตะโกนเรียกทะเลทะเลได้ยินแม่ไหมพร้อมกับเอามือจะทำ ซี พี อาร์ แต่ด้วยความที่ลูกตัวเล็กกลัวว่าถ้าทำไม่ถูกจุดแล้วลูกจะเจ็บจึงตัดสินใจผายปอดให้ลูกในทันที ด้วยสัญชาตญาณของแม่ที่ต้องการให้ลูกฟื้นคืนกลับมาให้เร็วที่สุดแต่เขาก็ยังไม่มีปฏิกิริยาตอบสนองใดๆปากน้องเริ่มเปลี่ยนสีและอาการดูไม่ดีแล้วก้อยรีบอุ้มลูกและพาไปโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุดตอนนั้นคือโรงพยาบาลถลางพอไปถึงก้อยก็รีบไปยังห้องฉุกเฉินรีบวิ่งเท้าเปล่าเข้าไปทางเจ้าหน้าที่รีบช่วยกันเช็ดตัวให้น้องจนน้องได้สติและเสียงร้องไห้ดังขึ้นมาวินาทีนั้นแม่แทบจะหยุดหายใจกลัวว่าลูกจะเป็นอะไร และไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนในชีวิตทั้งหมดมันเกิดขึ้นเร็วมาก แต่ในความรู้สึกของแม่ที่เห็นลูกหมดสติและเหมือนหยุดหายใจไปต่อหน้ามันช่างยาวนานจนแทบจะขาดใจพอได้ยินเสียงลูกร้องดังออกมามันจึงเหมือนยกภูเขาออกไปจากอกเพราะในที่สุดลูกก็กลับมาหาแม่ หลังจากนั้นรถพยาบาลก็มารับน้องย้ายจากโรงพยาบาลถลาง ไปที่โรงพยาบาลกรุงเทพภูเก็ตอย่างปลอดภัยคุณหมอวินิจฉัยว่าน้องติดเชื้อในกระแสเลือด และมีอาการไข้ขึ้นสูงเฉียบพลันจนทำให้เกิดอาการชักซึ่งโดยปกติจะเกิดขึ้นได้ในเด็กแรกเกิดลบสองขวบแต่ทะเลที่กำลังจะสามขวบอีกในอีกห้าวันข้างหน้า ก็ถือว่าแปลกแต่ก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้ประเด็นคือก่อนหน้าที่น้องจะชักน้องไม่ได้ตัวร้อนจีหรือมีอาการใดๆที่ดูผิดปกติเลยแม้แต่นิดเดียวได้แต่คิดว่าถ้าก้อยมาถึงบ้านเพื่อนช้าไปกว่าถ้าก้อยไม่ได้มีพี่เล็กคนขับรถที่ช่วยขับรถไปให้แบบในหนัง Fast and Furious แล้วถ้าลูกไม่ฟื้นขึ้นมาจะทำอย่างไรเหตุการณ์นี้เหมือนเป็นบททดสอบความเป็นแม่ครั้งยิ่งใหญ่ให้กับก้อยแม้ว่ากว่าจะผ่านด่านนี้มันไม่ง่ายเลยและการมีสติคือสิ่งที่สำคัญที่สุดจริงๆจึงอยากบอกพ่อแม่ทุกคนว่าหากลูกมีอาการชักจากไข้สูงห้ามเอาช้อนหรืออะไรยัดเข้าไปในปากหลายคนเข้าใจผิดในจุดนี้แต่ให้ตะแคงตัวลูกและเอาผ้าชุบน้ำเช็ดตัวให้ตัวเย็นเร็วที่สุดและหากลูกยังไม่ฟื้นกลับมาให้รีบไปโรงพยาบาลทันทีและก้อยได้ให้น้องทะเลทำการตรวจคลื่นไฟฟ้าสมอง อี อี จี เพื่อจะหา สาเหตุของอาการชักและจะได้มั่นใจว่าเขาจะไม่มีโอกาสเป็นโรคลมชักในอนาคตซึ่งผลออกมาว่าคลื่นสมองของน้องทะเลนั้นปลอดภัยดีไม่มีอะไรน่ากังวลขอบคุณคุณหมอเกตโรงพยาบาลกรุงเทพภูเก็ตที่กำลังจะออกเวรแต่วนรถกลับมาเพื่อนั่งรถ ambulance มาช่วยทะเลและคุณหมอธนิตนันแพทย์เฉพาะทางเรื่องการชักที่อยู่เวรวันนั้นพอดี ขอบคุณคุณหมอและพี่ๆเจ้าหน้าที่ที่โรงพยาบาลถลางที่ช่วยทะเลไว้ทัน ขอบคุณพี่ก้อยพี่พรน้องบิวน้องภูครอบครัวภูเก็ตของก้อยที่รีบออกจากงานมาช่วยก้อยที่โรงพยาบาล ขอบคุณพี่เล็กที่ขับรถตู้ให้ประหนึ่งขับมอเตอร์ไซค์ขอบคุณพี่แฟงอภิชาติเพื่อนที่รีบบินจากกทมลงมาดูใจแม่ทะเลขอบคุณพี่กิฟต์พี่เก่งยิมบรีคุณฮาชิน้องทุมพี่เกตรวมถึงทุกๆคนที่ส่งกำลังใจมาให้น้องทะเลนะคะและขอบคุณตัวเองที่มีสติที่สุดในวันที่ต้องเจอกับเรื่องที่ยากที่สุดในชีวิต โดยที่ก้อยต้องเผชิญกับเรื่องนี้โดยที่ไม่มีพี่ตูนอยู่ข้างๆเพราะพี่ตูนเล่นคอนเสิร์ตอยู่ที่สวีเดนวันเกิดเหตุก้อยไม่สามารถเล่า detail ทั้งหมดให้พี่ตูนฟังได้เพราะกลัวว่าเขาจะไม่มีกระจิตกระใจทำงานแต่พอเสร็จคอนเสิร์ตปุ๊บพี่ตูนก็รีบเปลี่ยน flight ไทยจากที่ต้องกลับวันอังคารดึกๆให้กลับมาถึงวันจันทร์ตอนเช้าเพื่อจะได้กลับมาหาลูกให้เร็วที่สุดสุดท้ายจึงอยากขอบคุณโชคชะตาและใครบางคนที่ทำให้ครอบครัวเรายังได้อยู่กันพร้อมหน้าและได้กลับมากอดกันอีกครั้งขอบคุณจริงๆค่ะ